สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยพลังใหม่ ประจำวันพุธที่ 19 มีนาคม 2568 นะครับมวยไทยพลังใหม่แข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินครับ เริ่มแข่งขันกันในเวลา 18 นาฬิกาและก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง True4U ช่อง 24 ให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันในเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันนะครับส่วนแฟนมวยท่านใดอยากเล่นอยากลุ้นอยากเชียร์ศึกมวยไทยพลังใหม่ และก็มวยรายการอื่นๆนะครับทุกวันทุกช่องทุกเวทีสามารถไปลุ้นไปเชียร์ได้กับมวยพักยก 118 ครับ มวยพักยก 118 เป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติราคาจากสนามราคาเปิดในเวทีให้แฟนมวยได้ลุ้นได้เชียร์กันทุกคู่ทุกวันทุกเวทีเล่นง่ายออกตัวได้ทุกยกต้องมวยพักยก 118 สนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @py118 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับมีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย 5%ให้แฟนมวยทุกท่าน 5%ทุกสิ้นเดือนครับสำหรับมวยพักยก 118 คู่แรกนะครับ พิกัด 115 ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างตะลุมพุกสอสะศรีวัฒน์หรือว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ลูกพวนมิตรเจอกันกับไซบอกสอคงกระพันตะลุมพุกนะครับมวยนครศรีธรรมราชอายุ 17 สูง 118 ซ้อม ที่มิตรไทยยิมมวยเข่าเปิดเกมเดินเตะต่อยนำวงในล็อกรัดตีเหนียวหมัดศอกอันตรายนะครับ ฟอร์มหลังนะครับใช้ได้นะครับฟอร์มหลังถือว่าดีมากนะครับชนะน็อกยก 3รองรักอยุทธชัยในศึกมวยไทยพันธมิตรชนะน็อกยก 3 นกแก้วทีอาร์อัมบาสลูกสวนในศึกจิตเมืองนนท์แล้วก็ชนะคะแนนเพชรรัฐภูมิลูกเจ้าพ่อกรมประกันที่เดอะบาซ่านะครับ ส่วนคู่ชกไซบอกสอคงกระพันมวยจากเชียงรายสมธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมอายุ 19 สูง 171 มวยซ้ายมวยบู๊นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงดุดันมีฮึดตลอดเตะขาเจาะยางต่อยหมัดดีนะครับล่าสุดชนะคะแนนแก่นคูณสอสกุลเพชรในศึกมวยไทยพันธมิตรชนะน็อกยก 2 เด่นพึ่งหลวงสอนนฤมลในศึกมวยไทยพลังใหม่ คู่นี้ผู้ชนะผมมองว่าน่าจะเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ลูกพลมิตรนะครับอาวุธหลากหลายความเป็นมวยมีมากกว่าจะชนะไซบอกสอคงกระพันครับ คู่ 2 พิกัด 114 ต่อ 116 ปอนด์ยอดอุดรเบียสมวยไทยต่อน้ำหนักให้เดชอนันต์วอเวงสะ 2 ปอนด์เจ้ายอดอุดรมวย101อายุ 26 สูง 107 สูง 160 มวยเตี้ยสั้นเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงนะครับจังหวะฝีมือดีเหลี่ยมเชิงจัดจ้านเตะซ้ายต่อยซ้ายดูแรงขวางแทงดีหมัดศอกอันตรายแต่ฟอร์มหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดแพ้น็อกยก 3 โชคจันดีแม็กจันดีในศึกมวยดีวิถีไทย 12 มกราคม 2568 ต่อ 116 ปอนด์ชนะคะแนนโชคดีแม็กจันดีศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับส่วนคู่ชกเด็ดอนันต์วอเวงสะรุ่นน้องจากสุราษฎร์อายุ 17 สูง 70 สมสสมหมายเป็นมวยจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงเหลี่ยมตัวดีแต่เป็นมวยที่ธาตุทนอดทนไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดยเฉพาะโดนลูกหนักๆแรงๆนะครับโดนน็อกโดนนับประจำล่าสุดแพ้น็อกยก 4 เพชรดินแดงเพชรเดินดงทีเด็ด 99 ในศึกมวยไทยพันธมิตรและก็แพ้คะแนนเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพในศึกมวยไทยพันธมิตร คู่นี้ครับเดชยอดอุดร BS มวยไทยน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเดชอนันต์วอเวงสะด้วยความเก๋าด้วยกระดูกประสบการณ์และลูกหนักลูกแรงนะครับ คู่ 3 สองคมสอสมหมายเจนกับเพชรน้ำงาม นายพลคนขอนแก่นหรือว่าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมในพิกัด 134 ปอนด์สองคม จอมเก่าจากร้อยเอ็ดอายุ 30 สูง 170 ซ้อมสสมหมาย เป็นมวยขวาประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับ วงนอกสาดแข้งต่อยหมัดแรงหมัดศอกอันตราย ล่าสุดชนะน็อกยก 3 2 6 6 FA กลุ่มในศึกพลังใหม่ แล้วก็แพ้คะแนนชาติมังกรชอหางพยัคฆ์ในศึกมวยไทยพลังใหม่ ส่วนเพชรน้ำงามสอมีอุดรจอมเก๋าจากอุบลอายุ 31 สูง 172 ซ้อมที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทย เป็นประเภทจังหวะฝีมือเตะหนักต่อยแรงขวางแทงเข่าดีนะครับ มีหมัดมีศอกเสริมกระดูกประสบการณ์ การผ่านมวยดีไม่แพ้กันล่าสุดแพ้น็อกยก 2 ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลในศึกวัน แล้วก็ชนะคะแนนอาเมียอับดุลมุสลิมมุสลิมิลอฟนะครับในศึกวันลุมพินีคู่นี้ครับผมชอบไปที่สองคมสอสมหมายนะครับจะชนะเพชรน้ำงามพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับปิดท้ายกันที่คู่เอกพิกัด 126 ต่อ 127 ปอนด์ฉลามขาวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมต่อน้ำหนักให้โนริสันภูเก็ตไฟท์คลับ 1 ปอนด์เจ้าฉลามขาวมวยโคราชอายุ 23 สูง 170 ซ้อมที่พีเค มวยขวานะครับเก๋าเกมกระดูกดีต่อยมานานประเภทจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงอาวุธแม่นแน่นคมนะครับมีศอกมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดแพ้คะแนนบุญโชติสอบุญมิฤทธิ์ในศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็ชนะคะแนนบุญโชติสอบุญมิฤทธิ์ในศึกเจ้ามวยไทยต่อย126 ปอนด์ ส่วนนริสันนักมวยบราซิลอายุ 28 สูง 163 ซ้อมภูเก็ตไฟท์คลับเป็นมวยพันดุนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงวงในปล้ำตีดี มีให้ตลอดท่าทั้งหมดอดทนสูง ล่าสุดชนะนอกยก 3ทวนทอง POK PVC ในศึกพลังใหม่ แพ้คะแนนโล่ทองกรวยในเมืองยิมในศึกพลังใหม่นะครับสำหรับคนนี้ผมชอบที่ฉลามขาวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับไปได้ และ 3 ตัวคัด 3 ตัวชอบศึกมวยไทยพลังใหม่ตัวแรกชอบที่ตะลมพุกสอสศิวัตร ตัวที่ 2 ชอบที่ยอดอุดรซอมีอุดรตัว 3 ชอบที่ฉลามขาวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมสวัสดีครับ